พรฟ้าวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะยี่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็ Happy Birthday ด้วยกับสเกลต้านะคะ ก็หวังว่าจะให้คนไทยได้แบบดูเด็กๆนี้ตลอดไป
จากปกติเราก็แบบว่านวัตกรรมนี้เป็นยังไงบ้างคะผูกพันแค่ไหน
ผูกพันแค่ไหนก็ได้ลองในปีนี้ดีกว่า ได้ลองในปีนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ช่วยให้เรารู้สึกเด็กขึ้นนะ
เออ เออมันจึ้งอยู่เนาะมันจึ้งอยู่เนาะ
มันจึ้งอยู่มันจึ้งต่อใจ
เออเออ
อย่างน้อยคืออายุไปหน้ายังอยู่
เออส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวเราเวลาใช้แล้วมันแบบว่ามันทำให้หน้าเรามันขนาด
คือถามว่านวัตกรรมทุกวันนี้นะคะ
อืม
ทางการแพทย์อ่ะมันก็ช่วยให้เราเหมือนแบบมี choice ในการเลือกมากขึ้นว่า
อืม อืม
ผิวหน้าเราจะได้แบบดูเด็กดูดีอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เสริมความมั่นใจ
อ่า เออแต่ก็ แต่ก็ความความสวยคือไม่ลดแต่เพิ่ม
อย่าลดเลยนะคะ
แต่เพิ่มไง
ใช่อย่าลดเลยนะคะจริงๆ
<laughs> เออ
ถ้าลดอายุได้จะดีมาก หมายถึงว่าลดอายุตัวเลขนะคะ
เออ
แต่ว่า
ค่ะเออ
ลดอายุผิวไปก่อนละกัน
อืมจริงๆการเป็นพรฟ้าเป็นนางงามแบบตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความสวยเราต้อง
ค่ะ โอ้ตัวท็อปเลยเหรอ
ตัวท็อปค่ะเราเป็นตัวตัวแม่
เออ
อ่า
เออมันต้องประคองไว้แบบแต่แค่ไหนอะไรเงี้ยความสวยความอะไร
โอ้จริงจริง ๆ ถ้าด้วยความที่มันมี generation ใหม่ขึ้นมาตลอดเวลานะคะอย่างไหนน้องๆนางงามจะขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอให้มันอยู่ได้นานที่สุดดีกว่าใช่อยู่ได้นานที่สุดทั้งในเรื่องของแบบรูปร่างหน้าตาการ
อืม
maintain ตัวเอง การดูแลสุขภาพตัวเองเพราะเราก็มีรุ่นพี่ทั้งดารานางแบบนะคะ ที่แบบเป็นแบบ legend เป็นตำนานไปแล้วอ่ะเขายังดูแลตัวเองได้ขนาดนั้นน่ะดังนั้นคือเราก็อย่าแก่เลยเนาะก็ดูแลตัวเอง
เออเออ ซึ่งเราก็อยากเป็นตำนานเหมือนกัน
ถูกต้องสืบไป
<laughs> ตำนานของพรฟ้ามีอะไรบ้าง
ฮะค่อยหลัง <laughs> กลับเวทีเออ
<laughs> อ่า อ่าอ่าสำหรับแบรนด์นี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าน่าสนใจ
ใช่ค่ะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากแบบอยากดูดีอยากดูเด็กนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็น choice สำหรับคนที่แบบผิวดีเพราะเดี๋ยวนี้เวลาการแต่งหน้าจริงๆอ่ะเขาก็อยากได้คนแบบงานผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีก็ถือว่าการันตีได้พอสมควรในการที่จะเป็นหนึ่งในใจสำหรับใครบางคน
จะอวยพรหรือจะฝากอะไรหน่อยไหม
อ่า
เออ
ก็ฝากงานนี้ด้วยแล้วกันนะคะรวมไปถึง สำหรับคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วกันนะคะก็ฝากสเกลต้าไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะที่ช่วยกระตุ้นให้ผิวของเราดูดีดูเด็กค่ะ
สำหรับใครที่ชอบดราม่า
เออ
มีดราม่า
มีเส้นไหมคะ
มีดราม่าอะไรไหมคะเรา
ค่ะไม่มี
เอออ่ะ
อะไร
สำหรับเราไม่มี
ถามถามถามถึงความรู้สึกก่อนกับการที่
ถามถามดีกว่า
ค่ะ
เราได้ไปร่วมเป็นเขาเรียกว่าผู้จัดการกองเนาะกับซูปราเป็นยังไง
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
บ้าง
รู้สึกดีใจค่ะให้ให้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่วันวันแรกเลยนะคะก็คือวันที่
อ่า
ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาก็รู้สึกดีใจกับอแมนด้าที่เขาก้าวขึ้นมาอีกหนึ่ง
อืม
step ในการที่แบบเป็น National Director แล้วนะคะของเวที Miss and Mister Supra ส่วนใหญ่เออส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราก็รู้สึกแบบดีใจมากกว่าเพราะเพื่อนเราได้เติบโตไปอีกหนึ่ง way แล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่
เพื่อนเพื่อนมาชวนพรฟ้าไป
ใช่ใช่ค่ะอแมนด้ากับจุเออพี่จุ๋มจิ๋มมาโทรมาเลยว่า
เออ
พรฟ้าสนใจไหมตอบ yes แบบไม่คิดอะไรเลยอืมเพราะ
เออ เออ
อืม
เพื่อนชวนทำงานอ่ะเราก็มั่นใจแหละว่าเวลาเพื่อนเขาทำอะไรแล้วเขาทำจริง
อืม
เราเห็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนประกวดแล้วดังนั้นคือถ้าด้าทำด้าไม่ทำเล่นๆ
อืมจริงๆบทบาทของพรฟ้าในในใน
ค่ะ
ซูปราคืออะไร
จริงๆก็เป็นผู้จัดการกองซึ่งรายละเอียดอ่ะมันกำลังจะลง detail มากกว่านี้เพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีไทม์ไลน์ในการประกวดอีก detail ก็จะมาตอนนั้นค่ะแต่หลักๆก็คือดูแลผู้เข้าประกวดเป็นหลัก
อืมอืมจริงๆ
ให้น้องๆอยู่ในร่องในรอยประมาณนี้ค่ะ
เอ่อจริงๆซูปราก็ประสบความสำเร็จมาหลายปีพอมาอยู่ในยุคของด้ายุคของเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเห็นมองภาพว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆชอบคอนเซปต์คือ New Gen New เอ็น ดี มันก็อาจจะเป็น generation ใหม่ที่ขึ้นมาทำเพราะส่วนใหญ่เวลาคนที่จะเป็น เอ็น ดี ได้ค่ะส่วนใหญ่ก็ต้องมีประสบการณ์ที่โตพอสมควรหรือว่าอายุค่อนข้างแบบแบบมีประสบการณ์มากๆแล้วนะคะแต่ว่าอย่างของด้าเราก็เป็นทีม New Gen จริงๆตั้งแต่ค้นหา
อืม
Creative ใหม่ฟอร์มทีมใหม่ เอ็น ดี ใหม่แล้วก็รวมถึงตัวแพรวกับพรฟ้าเองมันก็คือเป็นบทเรียน
อืม
challenge ใหม่เหมือนกัน
ค่ะมีผู้ชายด้วยเวทีนี้
ใช่
พรฟ้าเอาอยู่ไหมคะสำหรับการที่จะต้องดูแลทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะไม่หวั่นแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะเพราะว่ามันคือความ
<laughs> เออ
challenge ของตัวเองค่ะดังนั้นคืออ่ะเราว่าเราเอาอยู่แหละประสบการณ์ประกันประกวดมันก็
ค่ะเออ เออ เออ
สอนอะไรเราบางสิ่งบางอย่างมาแล้วรวมถึงการเป็นโค้ชนะปัจจุบันมันก็ทำให้เรา strong แล้วก็แข็งแรงพอค่ะ
จริงๆมันไม่น่าอาจจะมีจุดต่างกันในการสอนแต่ว่าคิดว่า
ค่ะ ใช่
ภาพรวมน่าจะเหมือนกัน
คิดว่าน่าจะเหมือนกันเพราะเราก็แมนพอควร
อ่า
<laughs> เราเราก็สายไฟอยู่
ในฐานะผู้จัดการเรามองความหมายหรือว่าเราตีความของคำว่า
ค่ะ
New Gen ในการที่จะหานางงามแล้วก็ตัวสุภาพบุรุษที่จะมาประกวดเนี่ยเรามองแบบไหนยังไง
อืม เรามองคนตั้งใจอ่ะคือในในทุกวันนี้คนอาจจะมองภาพว่าอุ้ย
อืม
new generation แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะแต่มันก็ต้องมาพร้อมกับโลกของโซเชียลมีเดีย
อ่า
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว สื่อมามาพร้อมกับสื่อมาพร้อมกับความตั้งใจจริงๆเราอยากเห็นคนเลือดใหม่จริงๆที่เขาแบบเอ๊ะเขามองการประกวดแบบไหนแล้วเขาอยากต่อยอดชีวิตเขายังไงนี่คือเวทีแห่งโอกาสเหมือนกันนะ
อืม อืมกดดันไหมพรฟ้ากับบทบาทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กดดันอาจจะเคยมีประสบการณ์มาแล้วแต่ตอนนี้กลายเป็นความตื่นเต้นมากกว่าที่เราจะได้มี
เออ อืม
partner คู่กับคุณแพรวแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับทีมที่เราไว้วางใจ
เออแต่เหมือนมันการปลุกไฟเลยเหมือนกัน
ใช่
โอ
อยากป้ระกวดเอง
<laughs> ตลอดไป
ตลอดไปแต่มันไม่ได้ไง
<laughs> เออ
มันไม่ได้ก็ให้ให้น้องๆ New Gen ไปเถอะ
จริงๆหลายคนจะมองว่าแบบซูปรามันก็เหมือนแยกมาจาก เอ็ม ยู ที เหมือนแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออพรฟ้าจริงๆการขออนุญาตหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมยังไง
ค่ะ ทุกทุกเรื่องมีการ inform ผู้ใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าในหลายๆฝ่ายอย่าลืมว่าอย่างที่บอกค่ะพอเราเป็น
ค่ะ
New Gen อะเราจะทำอะไรขยับขยายตัวมีการแบบก่อตั้งใดๆอย่างเงี้ยเราก็จะต้องขอคำปรึกษาแล้วก็โอเค
อืม อืม
inform อยู่แล้วในทุกๆแบบผู้ใหญ่ที่ทุกๆวงการด้วยซ้ำค่ะ
อืม เออเหมือนภาพเราภาพด้าภาพแพรวอะไรอย่างเงี้ยแพรวอาจจะเป็นซูปรามานานแต่ภาพเราหรือภาพด้าในช่วงหลังก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม ยู ที จ๋าๆอะไรเงี้ยมันคิดว่ามีผลกระทบต่อการไปทำงานซูปราไหม
อยากให้พี่ๆสื่อติดตามมากกว่าคือนอกจากในเส้นทางของ
เออ
เอ็ม ยู ที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ไปสัมผัสแล้วณตอนเนี้ย
ค่ะ
โฟกัสที่ปัจจุบันที่เรามาอยู่เวทีนี้เป็น new gen ของเวทีซูปราก็อยากให้ทุกคนแบบลองโฟกัสว่าเอ๊ะ
อืมอืม อืมอืม เออ
ภาพมันจะเกิดขึ้นมาเป็นยังไง อยากให้ continue อยากให้ติดตามดีกว่าค่ะ
เป็นบทบาทใหม่
ใช่
เออแต่ว่าความสัมพันธ์ใดๆกับกอง
ใช่ค่ะ
เอ็ม ยู ที ก็ยังได้อยู่
ได้ค่ะ
หลายคนจะมองว่าคู่แข่งไหมเวทีอะไรอย่างเงี้ย
พอถามว่าด้วยลักษณะของเวทีนะคะ
ค่ะ
ถ้ามองเป็นธุรกิจก็อาจจะมีการแข่งขันแบ่งชิ้นเค้กกันไปบ้าง แต่ถ้าในมุมของวงการประกวดอะเราก็คือเพื่อนบ้านกันนะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีดราม่าสำหรับ เอ็ม ยู ที
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เอ่อแต่สำหรับอีกบ้านหนึ่ง
บ้านไหน
เออเราเราได้รับทราบ
เออ
feedback ดราม่าที่มันเกิดขึ้นบ้างไหม
feedback บ้างไหมคะ ผู้ใหญ่ คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง
เรื่องมีการถูกพูดถึงการ
อ่
อืม
ฟ้องร้องของเราใน
า
เออในอดีต
อดีตนะคะหยุดหยิบขึ้น
เออ
เรื่องราวในอดีตเมื่อปี
มาพูดอะไรอย่างเงี้ย
สิบปีที่แล้ว
สองพันสิบสี่
เออ พรฟ้าแบบอยากจะชี้แจงอะไรไหม
จริง ๆ มีอะไรอยากชี้แจงไหมไม่มี
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่มีเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่มีอะไร
เออ เออหลายคนไปกระแสมันไปถึงขั้นว่าแบบว่าจริงๆเอ่อตอนนั้นเราทำทำไม
อืม
เออ
เราผิด เขาผิดตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนไม่รู้เรื่องนี้มาก
อืม
คนไม่รู้เรื่องนี้มันมันก็จะไม่รู้เนาะเขาก็จะมองในมุมของแบบแต่ละแต่ละคนแต่ละส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคน เออ อืม
ส่วนตัวตัวส่วนตัวพรฟ้าเองอะถามว่ามีอะไรไหมไม่มีใช่แล้วก็เรื่องมันมันจบไปแล้วมันนานมาแล้วถ้าจะแบบมากลับมาพูดกันอีก
อืม อืม ค่ะ เออ
เอ๊ะมันมันก็จะมีประเด็นว่าแบบเออพูดขึ้นมาทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ ต่อต่อยอดตัวเลขในการเรียกค่าเสียหายหลายคนตกใจ สี่สิบแปด
อืม
อืม
ล้านอะไรเงี้ยตอนนั้นพรฟ้ารู้สึกว่ามันต้องเยอะขนาดนั้นเพื่อสมกับสิ่งที่เราสูญเสียไหมครับ
จริงๆมันเรื่องเอาจริงๆนะคะ
เรา เรามันเกี่ยวข้องกับเรา
จริงๆมันไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเรา
โอ้
เพราะมันเป็นเรื่องของแบบเอาผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหน้าที่เราเราก็ทำหน้าที่เรามากกว่า แต่ถามว่าแบบมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหม
อืม
จริง ๆอ่ะถ้าไปดูจริง ๆ แล้วก็ถ้าพี่ๆได้ติดตามจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะคะ เรื่องเนี้ยอืม
อืม
คือเหมือนเราแค่ไปไปเป็นในฐานะที่ตอนนั้นเราดำรงตำแหน่งแล้วเราก็คือเหมือนไปกับผู้ใหญ่เท่านั้น
ใช่ คือใช่ค่ะ เพราะตอนนั้นมันก็คือแค่เราอยู่ใต้ค่ายหนึ่ง
อืม
อ่า
ใต้สัญญาของค่ายหนึ่งค่ายหนึ่งบอกให้ไปแล้วก็ไป เราทำ
เออ
อืม
หน้าที่ของเราแค่นั้น แต่ส่วนแบบนอกเหนือเนื้อหาต่อจากนั้นก็คือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่มากกว่าใช
อืม
คือตัวเราเอง
่
แต่แต่เรา
เราก็ไม่ได้รู้ในเรื่องของ detail สัญญาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเลย
ไม่ ใช่ ดังนั้นก็ ก็อย่างที่บอกว่าพอพอคุยไปคุยมาเอ้าเรื่องมันไม่มีอะไรนะ
แต่มันโยงมาถึงเรากลัวเขาโกรธหรือเขาอะไรบ้างไหม
อืมถ้าในเรื่องของมุมโกรธพรฟ้าห้ามไม่ได้ แต่ถ้าพูดในมุมของพรพรฟ้าจริงๆพรฟ้าเชื่อว่าคนรอบตัวรู้จักว่าพรฟ้าเป็นคนยังไง
อืม
แล้วเราก็ให้เกียรติผู้ใหญ่ในทุกๆวงการทุกๆท่าน ขอแค่อย่างเดียวคือ อยากให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของเรามากกว่า หรือว่าในโอกาสที่เราแบบเคยได้รับมาอะไรเงี้ย เราก็จะตั้งใจในการทำงานมาก ๆค่ะอืม
พอมันผุดขึ้นมาถึงอีกแล้วอะมันกระทบจิตใจเราเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเราเคยแบบพูดไปแล้วว่ามันคือตาบาปที่เราได้ได้เอาออกไปจากชีวิตเราแล้ว
ค่ะ
แต่มันกลับมาอีก
ก็อย่างที่บอกว่าพอมันไม่มีอะไรมันก็เลยแบบไม่ไม่รู้จะพูดอะไรใช่
แต่พอพรฟ้าไม่ไม่รู้สึก เอ่อน้อยใจหรืออะไรไหมคะที่แบบว่าเรื่องเก่าๆในชีวิตเราที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจ
อืม
แล้วถูกหยิบเข้ามาพูดถูกพูดถึงถูกวิจารณ์อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็เคลียร์แล้วก็จบไปแล้ว
อืมอีกแล้ว เคลียร์ตัวเองอืม
คือเรื่องมันเคลียร์แล้วจบแล้วก็คือจบแล้วจบก็คือจบ
เออใครจะพูดอะไรก็ช่างมันอย่างเงี้ยหรอคะในยุค
ก็คือถ้าถ้ามองว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องในมุมมองไหนพรฟ้าว่าเป็นอุทาหรณ์ให้สังคมดีกว่าอ่าบอกถึง generation ใหม่ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ พิจารณาดีๆอ่ะเรามีตัวอย่างแล้วดังนั้นก็โอเคเราจะก้าวไปในชีวิตแบบไหนดังนั้นเราก็แค่มีสติ
เออ
เรื่องเรื่องที่เราฟ้องเขาอะเขาบอกเขาจำฝังใจเลยค่ะ คือคือมันมันบาดใจเขามาก
มัน อ่านับกี่ปี
สิบ
อ่าก็คือจะบอกอย่างที่บอกค่ะว่าเรามาอ้าวสวัสดีค่ะอุ๊ย
เรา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 เป็นคนฟ้องหรือไม่ใช่คนฟ้อง
ค่ะ ไม่ไม่ไม่อย่างที่บอกว่าพอพอมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราอ่ะมันก็เลยอธิบายไม่ถูก
อืม
จับต้นชนปลายมาเริ่มพูดไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้พรฟ้าอ่าช่วยเคลียร์คือเรื่องของแบบที่เราไปเป็นเอ่อพยานในเรื่องของช่างภาพเราอยากชี้แจงอะไรใดๆยังไงไหมตรงนี้
ค่ะ จริงๆในฐานะของผู้จัดการกองนะตอนนั้นนะคะเราเป็นหน้าที่เป็นคนรับสาร
อืม จ้ะ
อืมรับสารว่าเรามันมีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ในกองเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วหลังจากนั้นเรื่องของการฟ้องร้องอ่ะมันจะเป็นเรื่องของโจทก์กับจำเลย
อืม
ซึ่ง ลองอ่านข่าวกันดีๆพิจารณากันดีๆว่าแบบเรามีส่วนเกี่ยวข้องในตรงไหนไหมอืม
อืม
เพราะหลายคนเขาตีความไปว่าเหมือนเราไปเป็นพยาน
ถ้านะตอนนั้นก็ อ่
อ่
เออ
าแล้วเป็นไหมคะ
า
แต่ตอน
<laughs>
เลิก
ตอนนั้นเขาบอกเขาฝังใจมากที่เหมือนเราแบบกระทืบเวทีเขาไม่อยากให้ให้มันเกิดอะไรอย่างนี้
เลิก
ไม่มีไม่มีไม่เราไม่เคยได้รู้สึกแบบนั้นแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าพรฟ้าเป็นคนให้เกียรติคน respect ผู้ใหญ่ทุกท่านในวงการไม่ว่าจะแบบมาก่อนมาหลังก่อตั้งเวทีใหม่เวทีเก่าเราให้เกียรติทั้งนั้นเพราะว่าเราก็เป็นนางงามคนหนึ่งที่เราอยากได้โอกาสเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบแค่ทำงานอะอยากได้โอกาสในการทำงานนะคะดังนั้นคือไม่เคยที่จะแบบดูถูกใครหรือเหยียดหยามใครใช่
แต่พรฟ้าไม่ไม่ได้โกรธทางนั้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้สึกค่ะไม่รู้สึกใช่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเรา respect ผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆ
อืมหรือเรามีอะไรอยากจะอธิบายหรืออยากจะพูดกับกับทาง
แล้วอีกเรื่อง
ทางอีกฝั่งหนึ่งไหมเพื่อแบบว่าให้แบบเออว่าเหมือนเราเราเคลียร์ตัวเองของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะได้จบไปอะไรเงี้ย
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีจริงจริงๆเรื่องนี้มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกมากกว่าใช่เรา
อืม
แสดงว่า
เราก็คือเด็กคนนึง
แสดงว่าการที่ชื่อพรฟ้า ถูกพูดถึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพรฟ้าโอเคไหมซีเรียส
เอ่อถามว่าโอเคไหม
ไม่โอเค
มันมันไม่รู้จะพูดอะไร
อ่า
ใช่ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่า
ไม่ไม่อยากจะแบบยกหูโทรแบบเคลียร์ว่า
มีเมอร์ไหม
เออ
เออถ้าถ้าถ้ามี
เออ
ไม่มีเบอร์ไหมหนูจะได้บอก
เราเรา อ่ะถ้าถ้ามีเราโทรไหมอ่ะ
ต่อ อุ้ยเขาจะรับหนูเหรอ
พร้อมไหม
เออหรืออยากจะพูดอะไรผ่านสื่อไหม
ไม่ไม่ค่ะอืม
ค่ะพรฟ้ามีอีกเรื่องนึงก็คือหลายคนอ่ะพี่ขออนุญาตนะคือหลายคนเขามองว่าเหมือนแบบอ่าเราเป็นผู้จัดการกองแล้วแบบ
ค่ะ
เคยมีประวัติในเรื่องของ ยาอะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนบอกว่าเออมันคือแบบไม่ค่อยเหมาะอะไรอย่าง
อืม ไม่เหมาะสม
ดูเหมือนกับภาพลักษณ์มันไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวกลัวกระทบตรงนี้ไหม
เงี้ย
จริงๆพอเรื่องมันจบไปแล้วอะเราเคลียร์ตัวเองชัดเจนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจในการทำงานนั้นๆโฟกัสที่ผลงานณปัจจุบันดีกว่าแล้วยิ่งพอเราได้เป็น หน้าที่ของผู้จัดการกองซุปราเรารู้เลยว่าเราจะแบบเออตั้งใจกับตรงนี้ยังไงอะไรเงี้ยโอกาสมันมาแล้วดังนั้นคือเราจะแบบทำให้ดีที่สุดค่ะ
ให้ทุกคน move on ดีกว่า หรือว่า move on แล้ว แบบ
move on ไหม
move on ไปข้างหน้ากับหน้าที่ใหม่ของเรา
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าหลายอย่างที่มันเคลียร์ไปแล้วเรื่องไหนมันจบไปแล้วก็คือจบไปแล้วค่ะไม่มีอะไรคือไม่มีอะไร
อย่างนั้นรอติดตามพรฟ้านะ
ใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะในทุกบทบาททุกผลงานแล้วกันนะคะรวมถึงโอกาสต่างๆที่เข้ามานะคะก็ยังเปิดรับอยู่นะคะ <laughs> ฝากเลยฝากถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็ทุกๆโอกาสพร้อมเข้ามารับเสมอค่ะ
อ่ะพรฟ้าอีกนิดนึงคืออย่างอย่างตอนนี้คือเหมือนเหมือน
ค่ะ
ทางนู้นนะเขาเหมือนจะไม่ค่อยต้อนรับ
ทางไหน
นางงามจากเวทีซูป้าถ้าจะไปประกวดทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยเออพรฟ้ามองว่ายังไงบ้างคะ
อ่า มองว่ากฎก็คือกฎอ่ะแล้วแล้วแต่แล้วกันนะอันนี้มันเป็นวิจารณญาณส่วนตัวใช่ดังนั้นก็ก็เข้าใจเข้าใจแล้วก็เคารพมากกว่าว่าโอเคกฎของแต่ละเวทีมีไม่เหมือนกัน
แต่เวทีเรา พร้อมตบต้อนรับหมด
ตามที่แถลงกล่าวเออตามที่แถลงเลยค่ะเพราะว่าจะมีใบล่าสุดนะคะทางสามารถติดตามทางเพจซูปาได้ก็แถลงข่าวมาล่าสุดเลยได้พร้อมรับพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะคะรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะเวทีของ Miss Supranational Thailand ก็เปิดรับทุกแพลตฟอร์มเลยจะ recap react ใดๆไม่จำกัดเลยนะคะอันนี้
แต่การจำกัดสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยพรฟ้ามีทัศนคติอะไรไหมว่ามีความคิดเห็นอะไรบ้างไหมว่าเออมัน เผด็จการไปหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันย่อมทำได้หรือว่ายังไง
ไม่คิดเลย จริงจริงๆไม่คิดประเด็นนี้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าในใบแถลงการของ Miss Supranational Thailand ที่ลงไปล่าสุดอ่ะมันชัดเจนแล้วว่าเราเป็นเด็กเจนใหม่ที่พร้อมรับทุกความคิดเห็นแล้วก็ทุกมิติของการมองนางงามในยุคใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากได้ความคิดเห็นส่วนนี้ด้วยซ้ำที่จะมาทำให้เวทีของเราพัฒนาเพราะเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในตรงนี้แบบจริงจังจริงๆนะคะก็ฝาก New เอ็น ดี ครั้งนี้ด้วย
โอเค
ขออนุญาตถามพรฟ้าอีกนิดนึงหลายคนเขาสงสัยในเรื่องของการเป็น
ค่ะ
เอ็น ดี เนาะของอแมนด้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยอแมนด้าเนี่ยเป็นเป็น
ค่ะ
เอ็น ดีจริงๆหรือเป็นแค่ตุ๊กตาหรือมีคนอยู่เบื้องหลัง
เป็นเองหรือมีแบบเออ
อ่า
อ่า
ต้องไปถามด้าเรื่องนี้
อ่า
อันนี้ตอบไม่ได้ผู้จัดการกองตอบไม่ได้จริงๆต้อง
แต่แต่
อ่า
ไปถามคุณอแมน
แต่แต่เท่าที่เรา
แต่เราได้
ด้า
ทราบอ่ะเท่าเท่าที่เราทราบที่เราได้มีการคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เพื่อนจะมาติดต่อให้ไปเป็นผู้
อืม
เออ
จัดการเป็นยังไงบ้าง
ก็มีมีสองท่านก็คืออแมนด้ากับจุ๋มจิ๋ม
อ่
ใช
เออติดต่อเรา
า
่ใช่ใช่ใช่
เอง
ทำงานการการทำงานก็คือมาจากด้า
มาจากเพื่อนเรา
ใช่ด้ากับพี่จุ๋มจิ๋มแล้วก็ทีมเราที่ประชุมกัน
อ่าโอเ
อืม โอเ
เคลียร์
ค
ค
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรเลยขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต